คมหอกและโล่แห่งอธิปไตยไทย
เช้านี้ตื่นมาหลายคนน่าจะรู้สึกคล้ายๆกันนะคะ คือพอเปิดมือถือมาปุ๊บ ข่าวด่วนเต็มไปหมดเลย
ครับ พาดหัวข่าวมาเหมือนกันหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ กัมพูชายิงจรวด BM-21 ถล่มบ้านกรวดบุรีรัมย์ คืออ่านแล้วใจหายเลย มันมีความสับสน ตกใจ แล้วก็มีคำถามเต็มไปหมดเลยค่ะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
ใครเริ่มก่อน
ใช่ค่ะ ใครเริ่มก่อน แล้วฝั่งไทยเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาลองไล่เรียงข้อมูลทั้งหมดกันค่ะ
ครับ ในสถานการณ์แบบนี้ที่ข่าวลือมันไปเร็วกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยนะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือต้องตั้งสติก่อน แล้วค่อยๆ กรองข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้จริง ๆ ครับ เพราะชั่วโมงแรก ๆ ของวิกฤตเนี่ยความโกลาหลมันจะบิดเบือนความจริงได้ง่ายมาก วันนี้เราเลยจะมาพยายามแยกข้อเท็จจริงที่ยืนยันแล้วออกมา เพื่อให้เห็นภาพที่ใกล้เคียงที่สุดครับ
ช่วงประมาณ แปดโมงครึ่งเช้านี้ ฝั่งกัมพูชาได้ยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 เข้ามา พิกัดที่ระบุก็คือบริเวณบ้านสายโทสิบใต้ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ซึ่งทางกองทัพบกเองก็ออกมายืนยันตรงกัน ใช้คำว่ากระสุนตกในเขตพื้นที่บ้านเรือนประชาชนจริง
แต่ยังโชคดีที่รายงานตอนแรกสุด ยังไม่มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บโดยตรงจากแรงระเบิดใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ แต่ว่าตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจมาก คือในขณะที่ข้อมูลจากส่วนกลางเป็นแบบนั้นนะ พอไปดูข้อมูลจากในพื้นที่จริง ๆ มันมีรายละเอียดที่ต่างกันนิดหน่อยครับ
ต่างกันยังไงคะ
มีอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของผู้ใหญ่บ้านบ้านสายโทสิบใต้ ท่านบอกกับนักข่าวว่า ในพื้นที่เองเนี่ยเอ่อยังไม่พบหัวจรวดที่ตกใส่บ้านเรือนแบบพังเสียหายโดยตรง
อ้าว
คือยังไม่มีภาพบ้านเป็นรูโหว่จากจรวดนะครับ แต่ท่านก็ยืนยันว่าสถานการณ์มันตึงเครียดมากจริง ๆ เสียงปืนใหญ่ดังตลอด แล้วก็มีการอพยพชาวบ้านกันจริง
แบบนี้แปลว่าข้อมูลไม่ตรงกันหรือเปล่าคะ
ๆ ไม่เชิงครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของสิ่งที่เรียกว่าหมอกควันแห่งสงคราม หรือ Fog of War ได้ดีที่สุดเลย
อ๋อ
คือในภาวะสู้รบเนี่ย ข้อมูลจากแต่ละมุมมันจะไม่เหมือนกัน ส่วนกลางอาจจะได้รับรายงานภาพรวมว่าจรวดตกในเขตที่อยู่อาศัย ซึ่งก็ใช่
แต่คนในพื้นที่ก็อาจจะยังไม่เห็นจรวดที่ตกใส่หลังคาบ้านตัวเอง
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็จริงในมุมของเขาเหมือนกัน ความสับสนแบบนี้แหละครับ เป็นเรื่องปกติมากในช่วงแรกของการปะทะ โดยเฉพาะเมื่ออาวุธที่ใช้คือ BM-21
พอพูดถึงชื่อ bm21 เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นจุดที่สงสัยมากเลย คือทำไมแค่ได้ยินชื่อนี้ปุ๊บฝ่ายความมั่นคงถึงกับต้องสั่งอพยพคนทั้งหมู่บ้านเลยเหรอคะ มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ต้องบอกว่ามันร้ายกาจในคนละแบบกับที่เราคิด คือ BM-21 หรือที่บางทีเราเรียกว่าจรวดกราดเนี่ย มันไม่ใช่จรวดนำวิถีแบบในหนังนะครับ ที่จะมีความแม่นยำสูง
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ครับ มันคือเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ลองนึกภาพท่อยิงจรวดสัก สี่สิบ ท่อ มัดรวมกันอยู่บนรถบรรทุก เวลายิงนี่คือยิงออกไปได้ทั้ง สี่สิบ ลูกในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีเลยนะ
โห
เพื่อถล่มพื้นที่เป้าหมายขนาดเท่าสนามฟุตบอลให้ราบไปเลย
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะว่ามันไม่ใช่การยิงแบบหวังผลแม่นแต่เป็นการทำลายล้างแบบปูพรมเลย
ถูกต้องครับ เหมือนการสาดกระสุนปืนลูกซอง แต่ในสเกลที่มันใหญ่กว่ามหาศาล และด้วยความที่มันไม่แม่นยำนี้แหละครับ การเอามันมายิงใกล้ๆพื้นที่พลเรือนเลย เป็นการกระทำที่อันตรายมาก
เพราะมันอาจจะพลาดไปโดนบ้านคนอื่นได้ง่าย ๆ
ใช่ครับ โอกาสที่จรวดจะตกพลาดเป้าไปโดนบ้านเรือน โรงเรียน หรือวัดมันสูงมาก นี่เลยเป็นเหตุผลที่พอมีรายงานว่า BM-21 ถูกยิงเข้ามา ฝ่ายความมั่นคงเลยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องรีบอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงให้เร็วที่สุดครับ
ฟังแล้วรู้สึกหดหู่แล้วก็เป็นห่วงคนในพื้นที่มาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนก็รุนแรงจริง ๆ อย่างที่เราเห็นภาพข่าวกันทั้งวันนะคะ ทั้งฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่ออพยพชาวบ้าน โดยเฉพาะเด็ก คนแก่ คนป่วย ไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
โรงเรียนตามแนวชายแดนก็ต้องสั่งปิดทันที
ใช่ค่ะ แม้แต่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางแห่งก็ต้องย้ายผู้ป่วย ย้ายอุปกรณ์การแพทย์กันวุ่นวายไปหมด เป็นภาพที่น่าสะเทือนใจมากจริง
และท่ามกลางความโกลาหลนั้น มันมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นด้วยครับ ถ้าอิงข้อมูลจากสื่อท้องถิ่นอย่างบ้านเมืองนะครับ มีรายงานที่น่าสลดใจมาก คือมีรายงานว่าพบชายสูงวัยท่านหนึ่ง อายุประมาณ ห้าสิบ กว่าปี ท่านมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ แล้วท่านก็เสียชีวิตลงระหว่างการอพยพ
ๆ โอ้
ครับ คือแม้ว่าจะไม่ได้เสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิดโดยตรง แต่นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความสูญเสียทางอ้อมจากสงครามจริง ๆ
แค่ความเครียดความกลัวตอนที่ต้องหนีก็หนักหนามากแล้วสำหรับคนป่วย
ถูกต้องเลยครับ มันไม่ใช่แค่คนที่โดนระเบิดเท่านั้นที่เจ็บหรือตาย แต่แค่ความตื่นตระหนกตอนหนีตายก็สามารถพรากชีวิตคนเปราะบางได้แล้ว นี่คือราคาที่มองไม่เห็นของความขัดแย้งที่มันเศร้ามากครับ
เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจที่สุดเลยค่ะ พอเราเห็นความสูญเสียของฝั่งเราแล้วคำถามต่อมาที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วประเทศไทยตอบโต้กลับไปอย่างไรบ้างคะ จากข้อมูลที่ทั้งกองทัพบก และสื่อหลักอย่างสนุกรายงานตรงกันนะคะ ระบุว่าเบื้องต้นฝ่ายไทยใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้กลับไปที่ฐานยิงของกัมพูชา แต่ประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากในโซเชียลก็คือ การที่กองทัพอากาศส่งเครื่องบินรบ F-16 ขึ้นไปปฏิบัติการด้วย
ครับ การตัดสินใจใช้ F-16 นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของสถานการณ์เลย ในทางยุทธศาสตร์เราเรียกการกระทำแบบนี้ว่า การยกระดับเพื่อควบคุมสถานการณ์ หรือ escalate to de-escalate
การยกระดับเพื่อควบคุมสถานการณ์เหรอคะ
ใช่ครับ คือแทนที่จะตอบโต้ในระดับเดียวกันไปเรื่อยๆ เช่น เขายิงปืนใหญ่มาเราก็ยิงปืนใหญ่กลับ มันอาจจะไม่จบ ฝ่ายไทยเลยเลือกใช้ไพ่ใบที่ใหญ่กว่า และเด็ดขาดกว่าทันที
อ๋อ
การส่งเครื่องบินรบขึ้นไป มันคือการส่งสาร หรือสัญญาณที่ดังและชัดเจนที่สุดในระดับนานาชาติ ว่าเราเอาจริงและเราพร้อมจะไปให้สุดถ้าจำเป็น นี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะหยุด
เป็นความพยายามที่จะตัดไฟแต่ต้นลม
ประมาณนั้นเลยครับ ไม่ใช่แค่การตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน
แล้วเป้าหมายที่ F สิบหก เข้าโจมตีคือที่ไหนคะ เพราะในโซเชียลมีเดียมีการแชร์คลิปวิดีโอกันเยอะมาก เป็นภาพเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายแห่งหนึ่ง
ครับ รายงานข่าวหลายแห่งก็ระบุตรงกันว่า เป้าหมายคือคาสิโนแห่งหนึ่งฝั่งกัมพูชา ซึ่งก็มีข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงออกมาเพิ่มเติมนะ ว่าคาสิโนแห่งนี้ถูกใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหาร แล้วก็เป็นคลังเก็บอาวุธหนักด้วย
แต่การใช้ F สิบหก โจมตีคาสิโน ถึงข้างในจะเป็นฐานทหาร แต่จากข้างนอกมันก็คืออาคารพลเรือน มันไม่เสี่ยงหรอคะที่จะถูกมองว่าไทยโจมตีเป้าหมายพลเรือน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือความเสี่ยงที่ผู้บังคับบัญชาต้องประเมินเลย แต่การกระทำของไทยครั้งนี้ มันมีนัยยะซ้อนอยู่ คือเป็นการแสดงจุดยืนว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายทางทหารเท่านั้น
ไม่ได้ต้องการจะโจมตีพลเรือน
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศนะ การเลือกเป้าหมายที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นที่ตั้งทางทหาร แม้จะอยู่ในคราบอาคารพลเรือน มันคือการส่งสารกลับไปว่า คุณโจมตีพื้นที่พลเรือนของเราแบบไม่เลือกหน้า แต่เราจะตอบโต้ไปที่ฐานบัญชาการและคลังอาวุธของคุณอย่างเจาะจง
เป็นการลดความชอบธรรมของฝ่ายตรงข้าม
ถูกต้องครับ และพยายามควบคุมไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการตอบโต้ที่ผ่านการคิดมาหลายชั้นมาก งั้นเพื่อให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้น ขอสรุปไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ตามข้อมูลที่เรามีตอนนี้เป็น สาม ข้อนะคะ
ครับ
ข้อ หนึ่ง คือกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนตอน แปดโมงครึ่ง ยิง BM ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในเขตบ้านเรือนประชาชนที่บ้านกรวด ข้อ สอง ไทยตอบโต้โดยการปกป้องพลเรือนเป็นอันดับแรก คือรีบอพยพคน ปิดโรงเรียน แล้วค่อยใช้มาตรการทางทหารตอบโต้กลับ โดยใช้ปืนใหญ่กับ F สิบหก โจมตีเป้าหมายทางทหาร
ครับ
และข้อ สาม ความเสียหายเบื้องต้นของฝั่งไทย คือมีผู้เสียชีวิตทางอ้อมหนึ่งรายจากภาวะช็อก และประชาชนจำนวนมากต้องไร้ที่อยู่ชั่วคราว
เป็นการสรุปที่ครบถ้วนครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำด้วยความห่วงอย่างยิ่งเลยก็คือ สถานการณ์ทั้งหมดนี้ยังไม่นิ่งนะครับ มันยังเปราะบางสูงมาก ข้อมูลอาจจะเปลี่ยนได้ตลอด
อืม
ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปควรทำตอนนี้คือ ติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้น โดยเฉพาะแถลงการณ์จากกองทัพบก กองทัพอากาศ หรือสื่อหลักที่เขาตรวจสอบข้อมูลก่อน และที่สำคัญที่สุดที่อยากจะขอเตือนกันดัง ๆ เลยคือ ต้องระมัดระวังการแชร์คลิปวิดีโอ หรือข้อมูลที่ไม่รู้ที่มาในโซเชียลมีเดียให้มากที่สุด
หมายถึงคลิปการสู้รบต่างๆ ที่แชร์กันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะคลิปที่เปิดเผยตำแหน่งที่ตั้ง หรือการเคลื่อนกำลังของทหารไทย บางทีเราอาจจะแชร์ไปด้วยความตื่นเต้น หรืออยากให้คนอื่นรู้สถานการณ์ แต่การกระทำโดยไม่ตั้งใจของเรา อาจจะกลายเป็นการชี้เป้าให้ฝ่ายตรงข้ามโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้
โอ้โห อันตรายมาก
ครับ มันอาจจะกระทบต่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทหาร และชาวบ้านในพื้นที่ได้เลย เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ
จริงค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันระวังอย่างที่สุดเลย พูดตามตรงเลยว่า การต้องมานั่งไล่เรียงเหตุการณ์แบบนี้มันน่าสะเทือนใจนะคะ แค่หลับตานึกถึงสภาพจิตใจของพี่น้องทหารที่อยู่แนวหน้า หรือประชาชนที่บ้านอยู่ตรงนั้น ที่ต้องทิ้งทุกอย่าง แล้วหนีออกมาโดยไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ ก็รู้สึกหดหู่ใจอย่างบอกไม่ถูกเลย
ครับ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อ แม้ในวันที่เสียงปืนอาจจะเงียบลงแล้วก็ตาม นั่นก็คือบาดแผลทางใจ และความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยของคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามแนวชายแดน มันจะยังอยู่กับพวกเขาไปอีกนานแค่ไหน และพวกเราในฐานะคนในสังคม จะสามารถทำอะไรเพื่อช่วยเยียวยาและสร้างความมั่นใจให้พวกเขากลับคืนมาได้บ้าง บางทีคำถามนี้อาจจะสำคัญไม่แพ้คำถามที่ว่า ใครเป็นคนยิงนัดแรกเลยก็ได้ครับ
BM ยี่สิบเอ็ด Grad ขุมกำลังยิงจรวดปูพรม อาวุธโซเวียตในตำนานที่ยังคงน่ากลัวถึงวันนี้ สั่นสะเทือนมาถึงชายแดนไทยกัมพูชา BM ยี่สิบเอ็ด Grad คือระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม แอล อาร์ เอส สัญชาติโซเวียตที่เริ่มประจำการปี หนึ่งเก้าหกสาม โดดเด่นด้วย สี่สิบ ท่อยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ติดตั้งบนรถบรรทุกทำให้เคลื่อนที่ได้เร็ว มันสามารถยิงจรวดทั้งหมด สี่สิบ ลูกได้ใน ยี่สิบ วินาที ด้วยพิสัย ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร หรือไกลกว่าในรุ่นพัฒนา มีอำนาจทำลายล้างสูง เหมาะสำหรับโจมตีเป้าหมายแบบกลุ่มก้อนในพื้นที่กว้าง ด้วยการยิงปูพรม แม้จะแม่นยำต่ำ และไม่เหมาะกับเป้าหมายเฉพาะจุด แต่ด้วยการสร้างความเสียหายวงกว้างอย่างรวดเร็วทำให้ BM ยี่สิบเอ็ด Grad ยังคงเป็นอาวุธสำคัญ และเป็นที่รู้จักในความขัดแย้งทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันครับ
F สิบหก Fighting Falcon เขี้ยวเล็บหลักแห่งน่านฟ้าไทย เครื่องบินขับไล่ F สิบหก Fighting Falcon หรือในนามของกองทัพอากาศไทย คือ เครื่องบินขับไล่แบบที่ สิบเก้า บขสิบเก้า ถือเป็นกำลังหลักในการปกป้องอธิปไตย และผลประโยชน์ของชาติทางอากาศมาอย่างยาวนาน ด้วยสมรรถนะอันยอดเยี่ยม และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ทำให้ F สิบหก ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ สมรรถนะสูงที่สำคัญยิ่งของกองทัพอากาศไทย จบจนปัจจุบัน สู่ยุคใหม่แห่งพลังทางอากาศ กองทัพอากาศไทยได้เริ่มนำเครื่องบินขับไล่ F สิบหก เข้าประจำการครั้งแรกเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภายใต้โครงการ พีซนเรศวร ซึ่งเป็นการจัดหาอากาศยานรบสมรรถนะสูงจากสหรัฐอเมริกา เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ และตอบโต้ภัยคุกคามในยุคนั้น โดยมีการทยอยจัดหาและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เข้าประจำการในฝูงหลัก ทั้งที่กองบินหนึ่งนครราชสีมา และกองบินสี่ตาคลี ซึ่งต่อมาเครื่องบินบางส่วนยังได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ หรือ Midlife Update เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการใช้อาวุธที่ทันสมัย และปฏิบัติภารกิจได้ซับซ้อนยิ่งขึ้น ปฏิบัติการนี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของ F สิบหก ในฐานะเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สามารถหยุดยั้งภัยคุกคามได้อย่างเด็ดขาดและแม่นยำ เป็นทั้งคมหอกในการโจมตีเป้าหมายสำคัญ และเป็นโล่ที่คอยป้องปรามและคุ้มกันกองกำลังภาคพื้นดิน และประชาชนชาวไทย แสดงให้เห็นถึงเจตนาอันแน่วแน่ในการพิทักษ์อธิปไตยของชาติอย่างแท้จริง ขอเป็นกำลังใจให้กับรั้วของชาติ และผู้ประสบภัย อันเนื่องมาจากความขัดแย้งทุกท่าน